ในคอร์สนี้นะครับ เราจะ มาทำให้ เว็บไซต์ WordPress ของเรา ส่ง คำสั่งซื้อ พร้อมกับ แนบสลิปเข้ามาใน LINE นะครับ เราจะทำให้ ไม่ได้เฉพาะส่งสลิปหรือว่าแจ้ง ออเดอร์เข้ามาเท่านั้น เราสามารถที่จะทำให้ approve นะครับ approve คำสั่งซื้อ ที่ LINE ได้เลย ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มีสลิปแจ้งเข้ามา แล้วก็มีออเดอร์ แล้วก็มีสินค้า ถ้าเป็นคอร์สก็จะเป็นชื่อคอร์ส แล้วก็วิธีการชำระเงิน เป็นแบบโอนธนาคาร ถ้าเป็นตัว ชำระแบบบัตรเครดิตก็แจ้งเข้ามาเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า เราไม่ต้องอนุมัติ ตรงนี้เป็น คำสั่งซื้อนี้เป็นการชำระแบบบัตรเครดิตเข้ามา ก็ เราอนุมัติ กดอนุมัติ ระบบมันก็จะแจ้งว่าคำสั่งซื้อนี้ได้รับอนุมัติแล้ว ครับ ตรงนี้มันจริงๆ ถ้าเราใช้ตัว บัตรเครดิตมันทำอนุมัติให้ อัตโนมัติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะทำให้มีการแจ้งเข้ามาที่ LINE ด้วย นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้ามาที่หลังบ้านของเว็บไซต์เหมือนเดิม นะครับ ที่เราเข้ามา กด ตรวจสลิป ที่ตัว Confirm Payment แล้วก็เข้าไป อนุมัติที่ออเดอร์ ตอนนี้เราสามารถ เข้ามาเปิด LINE แล้วก็กดอนุมัติได้เลย นะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกให้กับ การทำงาน มากขึ้น แต่ตัวนี้นะครับ ตัวระบบนี้ ทางผมได้ ทำเป็นปลั๊กอิน ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งเหมือนปลั๊กอินทั่วไปเลย โดยที่เว็บไซต์ของเราจะต้องมีตัว Confirm Payment ตัวนี้ ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ ตรงนี้ผมทำให้ มันทำงานร่วมกัน ถ้ามีปลั๊กอินตัวที่ผมจะให้ไป แต่ถ้าไม่มีตัวปลั๊กอินตัว Confirm Payment ก็ต้องติดตั้งด้วย นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ไว้ทั้ง 2 ตัวเผื่อท่านที่ยังไม่มีปลั๊กอิน Confirm Payment ก็จะได้ติดตั้งไปด้วยกัน แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ มันจะต้องมี 3 ตัวก็คือมีปลั๊กอิน ตัวหนึ่ง ปลั๊กอินเพื่อที่จะส่งตัว message เข้า LINE นะครับตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวรับ สลิปตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของฝั่ง API ของ LINE นะครับ เดี๋ยวก็จะไปติดตั้งกัน เริ่มต้นก็ให้เรามาที่ตัว Plugin นะครับ Plugin แล้วก็มา Add New Plugin ก็ให้เอา Plugin ที่ผมให้ไปดาวน์โหลดนะครับ มาติดตั้ง ก็เข้ามาที่ Upload แล้วก็ Choose File จะมี Plugin ตัวนี้นี่ผม ให้ดูชื่อนะครับ เป็น Line Payment Notify ตัวนี้เป็นไฟล์ zip นะครับ ได้ดาวน์โหลดไปแล้วก็ไม่ต้องแตกไฟล์เลยนะครับ อัปโหลดเข้าไปในตัว ติดตั้งปลั๊กอินได้เลย แล้วก็กด install now ก็รอให้ระบบมันติดตั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะ ขึ้นตัว activate เหมือนกับทั่วไปเลยนะครับปลั๊กอินตัวนี้ เลื่อนลงมา ก็จะกด activate plugin ตรงนี้ ปึ๊บ จากที่กด activate plugin แล้วนะครับ ที่เมนูด้านซ้ายมือ จะมีเครื่องมือตัวนี้โผล่ขึ้นมา เป็น LINE Notify ให้เราคลิกเข้าไป เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เขาจะ generate เป็น webhook URL มาให้ อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ ไปใส่ที่ตัวฝั่ง API ของ LINE แล้วเราจะเอาตัว Channel Access Token จาก LINE มาใส่ Channel Secret จาก LINE มาใส่ แล้วก็ตัวนี้เป็น Admin User ID จาก LINE มาใส่นะครับ ตัวนี้เลื่อนลงมา ผมอธิบายไปทีเดียวเลย ตรงนี้ให้เราติ๊กเปิดเอาไว้ นะครับ เพื่อที่จะเปิดให้ระบบแจ้งเตือนผ่าน LINE มันทำงาน ถ้าไม่ติ๊กเปิดมันก็จะไม่ทำงาน อีกตัวหนึ่งเป็น require slip ตรง require slip ตรงนี้ถ้าเราไม่ติ๊ก ก็คือว่า มันถ้าเราติ๊กแบบนี้นะครับ ติ๊กการชำระเงินทั้ง 4 รูปแบบ ระบบจะแจ้งเตือนทั้ง 4 รูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการโอนนะครับ แล้วก็การเช็ค payment แล้วก็แบบเก็บปลายทางหรือว่า COD แบบนี้ก็จะแจ้งด้วย แล้วก็ชำระผ่านบัตรเครดิตก็จะแจ้งด้วย ถ้าเรา ติ๊กตรงนี้นะครับ เราจะต้องปลดพวกนี้ออกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เพราะตรงนี้มันไม่ต้องแนบสลิปนะครับ ไม่ต้องแนบสลิป ผมแนะนำก็คือให้ติ๊ก 4 ช่องนี้เอาไว้ แล้วก็ปลดตัวนี้ออก หรือว่าใครจะมีช่องทางการรับชำระเงินอย่างอื่นก็ เลือกได้ หลังจากนั้นก็กดเซฟ แต่ตัวนี้เรายังไม่ต้องเซฟเพราะว่า ยังไม่ได้ใส่ค่าพวกนี้นะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็มา มันจะให้ขึ้นทดสอบนะครับ เชื่อมต่อตรงนี้แล้วจะให้ขึ้นทดสอบ เราก็ทดสอบดูว่า เราเชื่อมต่อ LINE ได้แล้วหรือยัง เลื่อนลงมา ตรงนี้ก็จะมีขั้นตอนในการสร้าง LINE Official Account ตรงนี้ก็สร้างได้ ฟรีเลยนะครับ โดยที่เราจะไปสร้างตัว provider นะครับ ถ้ายังไม่มี ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ copy ลิงก์นี้มา แล้วก็ไปเปิดเบราว์เซอร์ แล้วเราก็ enter ไปนะครับ ตอนนี้เข้ามาที่ตัว line developer line biz ตรงนี้ก็เห็นว่าผมมีตัว provider อยู่หลายตัวเลยนะครับ ตรงนี้เขากำหนดให้ เราสร้างได้ provider ได้10 provider นะครับ ตอนนี้ก็ผมมี 9 แล้ว เดี๋ยวจะสร้างได้แค่อีก provider เดียว จริงๆแล้วถ้าเรามี LINE อยู่แล้วนะครับ ต้องการที่จะเชื่อม LINE ที่เรามีอยู่แล้วก็สามารถเข้าไป ตั้งค่า ผ่าน provider ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าผมจะสาธิตให้เห็นว่า ถ้ายังไม่มี provider จะทำอย่างไร นะครับ ก็ให้มา create provider ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราจะ ตั้งชื่อ provider name นะครับ เป็น order approve ผมจะตั้งเป็น order approve นะครับ ก็ create ไป เมื่อเราตั้งชื่อแล้วก็จะมาสู่หน้านี้ ให้เรามาเลือก create messaging API channel ตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วก็มาเลือก create a LINE official account ตอนนี้เข้ามาถึงหน้านี้เขาจะให้เราใส่ ชื่อบัญชี นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น web course ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาออกไปก่อนมันซ้ำ web course เฉยๆ ตรงนี้เราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทย แล้วก็ชื่อบริษัทนะครับ ก็เป็น webcoursemaker แล้วกัน เลื่อนลงมาตรงนี้เราก็เลือกประเภทธุรกิจให้สอดคล้องกับ ธุรกิจของเรานะครับ นี่ผมเลือกเป็นเว็บไซต์ and blog ประเภทย่อยก็เลือกเหมือนกัน เว็บไซต์ and blog และอื่นๆ ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่าน จะเลือกนะครับ สามารถเลือกให้สอดคล้องกันได้ หลังจากนั้นก็กด ตกลง แล้วก็เขาก็จะให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดเสร็จสิ้น พอมาถึงตรงนี้นะครับ เสร็จสิ้นการสมัครแล้ว ก็ไปที่ LINE Official Account ปุ๊บ หลังจากนั้นก็มากดยอมรับ ตอนนี้ เราจะได้นะครับ ตัวนี้ปิดไปก่อนได้เลย เราจะได้ตัว เป็น LINE Official Account ขึ้นมา1 Account นะครับ แล้วเขาก็จะ add เราเข้าไปเป็นเพื่อน 1 คน ก็คือ เจ้าของบัญชี นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้เราสามารถเข้าไปตกแต่งตัวใส่โปรไฟล์ได้นะครับ ที่แก้ไข สามารถเข้าไปแก้ได้ ซึ่งตัวนี้เราเอาไว้เฉพาะ รับ ออเดอร์อย่างเดียว ไม่ได้ไว้ติดต่อ ลูกค้านะครับนี้ ก็ ถ้าไม่แต่งก็ไปคลิกที่ตั้งค่าได้เลย หรือว่าจะกลับมาแต่งทีหลังก็ได้ นะครับสำหรับตัวโปรไฟล์ คลิกตั้งค่าไป หลังจากนั้นนะครับก็ให้มาที่ตัว เมนูนี้ Messaging API คลิกเข้าไป แล้วก็ใช้ Messaging API ตอนนี้เขาจะให้เราเลือก provider ที่เราสร้างไว้เมื่อตะกี้ ครับ ผมสร้างเป็นตัวนี้ไว้นะครับ ชื่อที่เราตั้งไว้ตอนสร้าง provider นะครับ ตัวนี้ เราคลิกยอมรับ ปุ๊บ ตรงนี้ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ ตกลงไป แล้วก็ชื่อบัญชีเป็น เว็บคอร์สชื่อ provider เป็น order approve ตกลง นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวนี้แล้วนะครับ ได้ตัว provider มาแล้ว เราก็กลับมาที่ตัวเว็บไซต์ของเรา เพื่อที่จะ copy ตัวนี้ครับ เป็น webhook URL คลิกไปเลย copy ไปเลยนะครับ แล้วก็มาวางที่ตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ webhook ที่เอาไว้ เชื่อมต่อกัน นะครับบันทึก หลังจากนั้นก็ให้มาที่นี่ครับ ตั้งค่าเพิ่มเติม LINE Developer Control นะครับ เข้าไป ตัวนี้เราจะเลือกตัว provider นะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้น provider ขึ้นมานี้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วมาเลือก provider ที่เรา ตั้งไว้เขาก็คือตัว order approve ตัวนี้ ปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะมี ตัวการ์ดตัวนี้ให้เราเลือก เรา เลือก การ์ดตัวนี้เข้าไป แล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา ตรงนี้คือเป็นchannel secret copy ไปนะครับ แล้วมาวางที่ตัวนี้ channel secret ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 channel secret ต่อไปก็จะเป็นตัว admin user มันอยู่ใกล้กัน ก็คือตัวนี้ User ID Copy ไปปุ๊บ แล้วมาวางตรงนี้ มันจะขึ้นต้นด้วยตัว U นะครับ แล้วก็มีตัวเลขยาวๆเลย เราได้ 2 ตัวนะครับ Channel Secret กับตัว Admin User ID หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่เลื่อนมาข้างบน มาที่ Messaging API เลื่อนลงมาปุ๊บ ตรง Webhook URL ตัวนี้ ระบบมันจะดึงมาให้เราอัตโนมัติ ตรงนี้ให้เราเปิดไว้นะครับ เปิดไว้เป็นใช้ Webhook แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ตรงนี้จะเป็น Channel Access Token มันยังไม่ gen ตัวโทเค็นขึ้นมาให้เรา ให้เรากดตัวนี้ครับ issue ตัวนี้ แล้วเราจะได้ตัว Channel Access Token นะครับ เป็น long life ก็คือตัวเป็นตัวอักษรเยอะๆเลย ก็ copy ไป แล้วก็มาวางตรงนี้เป็น Channel Access Token นะครับ ลบตัวนี้ออกไป วางลงไป หลังจากนั้นตรงนี้เราได้ครบแล้วนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมากด save ปุ๊บ มันจะขึ้นว่าสถานะพร้อมใช้งาน เลื่อนลงมา มันจะมีปุ่มนะครับให้เราทดสอบ ตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บ มันจะมีข้อความแจ้งไปที่ LINE ที่เราเชื่อมเอาไว้นะครับ ก็คือ LINE ตัวนี้ปุ๊บ LINE ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำการกดทดสอบให้เรามาที่ตัวแชทก่อน ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับคือเราอยู่ที่หน้าตัวAccount ของเราก็คือ Account ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา ให้มาที่หน้าแชทแล้วก็ไปตั้งค่าการตอบกลับปุ๊บ ตรงนี้เราจะปิดข้อความตอบกลับอัตโนมัติ แล้วก็ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ตรงนี้ก็จะปิดไปนะครับ ปิดไปเหลือเปิด webhook เอาไว้อย่างเดียว เพื่อรับการส่งมาจากตัวเว็บไซต์ หลังจากนั้นก็มากดนี่ครับ กดทดสอบปุ๊บ ตรงนี้เขาขึ้นว่าสร้างข้อความทดสอบตรวจสอบนะครับ ให้เราไปตรวจสอบใน LINE เรามาที่หน้าแชทไปที่ตั้งค่าการตอบกลับตรงนี้เปิดปุ๊บนะครับ เปิดการใช้งาน แล้วก็ไปที่หน้าแชทถ้าเราไปเปิดใน LINE ส่วนตัวนะครับก็จะเห็นว่า ตรงนี้จะมี ข้อความนะครับ ข้อความที่เรากดทดสอบมาเมื่อกี้ แจ้งเข้ามาที่ LINE ของเราเรียบให้เรา พิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้นะครับ สักหนึ่งข้อความ นะครับส่งไป ถ้าเรากลับมาที่ LINE Official นะครับ เราจะได้แชท1แชท ที่เป็น แชทจากเรานะครับ แบบนี้ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระบบ กับ LINE สมบูรณ์ หลังจากนั้น ให้เราเลื่อนลงมานี้นะครับ กด Verify ตรงนี้ถ้ามันขึ้นเป็น Time out นะครับ เป็นตัว webhook ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรากดปิดไป แล้วก็อาจจะต้อง refresh อีกสักครั้งหนึ่ง หรือว่า ครั้งสองครั้งนะครับ ตอนนี้ระบบมันเชื่อมต่อได้แล้ว เพียงแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะ ระบบมันอาจจะ delay นะครับ พอเรา refresh มันจะขึ้นมา ให้เรากด verify แล้วมันจะขึ้นมาเป็น success แบบนี้ เราก็กดโอเค เรากดโอเคเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่ตรงนี้ เราสามารถที่จะ ใช้งานได้แล้ว ตอนนี้ นะครับ ใช้งานได้แล้ว แต่ว่าท่านที่ยังไม่ได้ ติดตั้งตัว Confirm Payment ตรงนี้ จะต้องไปติดตั้งตัว plugin ตัวนี้ก่อน พอติดตั้งตัว LINE Notify ตรงนี้แล้ว ก็ตามต่อด้วย ตัว Confirm Payment เลย นะครับ ตรงนี้จะต้องมี 2 ตัวคู่กัน ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะรับตัวสลิปได้ แล้วก็ ตัว LINE ตัวนี้มันก็จะไม่จับ สลิปแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปใน LINE นะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้ปลั๊กอินไปทั้ง 2 ตัว แต่ถ้าท่านติดแล้วก็โอเค ติดเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวพอ นะครับ ตอนนี้ระบบเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไป ทดสอบการสั่งซื้อกันว่ามันจะส่ง LINE มา จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เข้ามาที่ตัว Product แล้วก็ All Product เพื่อที่จะ ทดสอบ เอาเป็นคอร์สนี้แล้วกัน ก็ คลิก view เลยนะครับ ปุ๊บเปิดขึ้นมา ปุ๊บ เราก็มากดนะครับซื้อ เพื่อทดสอบ ตัวนี้เข้าไปแล้ว ก็สั่งซื้อ ก็จะมาที่หน้า Check Out เราก็ทำการกด ตรงนี้เป็นรถยนต์ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็มาเลือก การโอนชำระ แบบเข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็กดสั่งซื้อไป เราเลื่อนลงมา เราจะ ทดสอบแนบสลิปไป แล้วก็เลือกสลิป เดี๋ยวผมไปเอาตัวอย่างสลิปมานะครับ เป็นสลิปนี้ด้วยกันเป็นตัวอย่าง แล้วก็กดส่งไป ปุ๊บ ตอนนี้ มันส่งข้อมูล ส่งสลิปสำเร็จแล้ว ก็กลับมาดู ตอนนี้ถ้าเรามาเปิด ที่ LINE นะครับ LINE ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อตะกี้ ตัวนี้ก็จะมี สลิป เข้ามา แล้วก็มี ออเดอร์นะครับ บอกออเดอร์ว่า ออเดอร์หมายเลขอะไร แล้วก็สินค้า ตัวนี้เป็นคอร์สเรียน ผู้สั่งซื้อ แล้วก็อีเมล มีเบอร์โทร ชำระแบบโอนมา ก็คือแนบสลิปเข้ามานั่นเอง เราก็ตรวจสลิป แล้วก็อาจจะเข้าไปเช็คที่ตัว บัญชีธนาคารนะครับ ถ้าใครแจ้งเตือน ที่ตัวแอปธนาคาร เขาก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่ LINE ด้วย ทีนี้พอเราตรวจความถูกต้องแล้ว เราก็กดอนุมัตินะครับ กดอนุมัติไปเลยปุ๊บ พอกดอนุมัติปุ๊บนะครับ ออเดอร์มันก็จะขึ้นมาว่านะครับ เราอนุมัติแล้ว ตัวนี้ถ้าเราไปใช้ในมือถือนะครับ มันจะขึ้น ว่าออเดอร์ อนุมัติการชำระแล้ว แล้วก็มีข้อความแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะแคปตัว บนมือถือเอาไว้ให้ด้วย นะครับ เราก็กลับมาดูที่ตัว เว็บของเรา และเข้ามาที่ตัว confirm payment confirm payment ปึ๊บ มาตรวจดูนะครับว่าระบบมันทำงานถูกต้องไหม ตอนนี้ ระบบมัน อ่านสลิปได้ แล้วก็ กดตัว อนุมัติไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้มันยังไม่ได้ถูกกดนะครับ เราจะเข้ามากดก็ได้ หรือจะไม่กดก็ได้ ตัวนี้เรา เพื่อให้เราตรวจทานนะครับ ว่ามัน ถูกต้องจริงจริงไหม แล้วเราก็มาดูที่ตัว WooCommerce แล้วก็ Order ปุ๊บ เป็นหมายเลข Order 14003อ่ะตัวนี้ 14003 เป็นชื่อของผมที่ผมสั่งซื้อเข้ามา แล้วเขาจะ เปลี่ยน status ตรงนี้เป็น complete ให้เราเรียบร้อย แสดงว่าออเดอร์นี้ถูกอนุมัติแล้ว แล้วจะเข้าไปเช็คอีเมล นะครับ เข้าไปเช็คอีเมลว่า ออเดอร์ถูกส่งจริงหรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผม ได้รับอีเมลยืนยัน คำสั่งซื้อ หมายเลข 14003 เรียบร้อย ก็คือตัว นี้นะครับ เรา ถ้าเป็นนักเรียนก็ เข้าเรียนผ่านลิงก์นี้ ได้เลย ก็เป็นอันว่า ระบบของเราทำงานได้ ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์ นะครับ ถ้าเป็นตัว ที่เป็นการชำระบัตรเครดิต ก็จะ ขึ้นมาแจ้งเตือนเหมือนกัน แจ้งเตือนแบบนี้ เราก็กดอนุมัติได้ หรือจะไม่กดก็ได้ เพราะว่าไอการชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ มันจะเปลี่ยนสถานะเป็น complete ให้เรา อัตโนมัติอยู่แล้ว แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเปิดให้ เขาสแกน QR code พร้อมเพย์ เขาก็ต้องแนบสลิป พอแนบสลิปมันก็จะเข้า loop ตัวนี้ก็คือเป็นการ แนบสลิปเข้ามา เราก็มากด อนุมัติผ่านทางมือถือของเรานะครับ ที่ LINE ก็จะกดอนุมัติเหมือนกับวิธีการโอนสลิปเหมือนกัน แล้วระบบก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น complete ให้เราเหมือนกัน นะครับ ระบบตัวนี้สมบูรณ์สามารถที่จะ ใช้งานและก็เพิ่มความสะดวกความรวดเร็วให้กับเรา ได้เยอะเลยนะครับ เราไม่ต้องมาเปิด เข้าหลังบ้านเว็บไซต์ แล้วมาตรวจดู payment เหมือนเดิม เราก็สามารถกดผ่าน มือถือได้เลย นะครับ